นกอินทรีกับเต่าทอง เต่าทองตัวหนึ่งอ้อนวอนให้นกอินทรีไว้ชีวิตกระต่ายป่า ซึ่งวิ่งมาขอความช่วยเหลือจากมัน แต่นกอินทรีกลับโฉบเหยื่อของมัน บินขึ้นไปพร้อมกระพือปีกอันกว้างใหญ่ จนเจ้าเต่าทองถูกพัดปลิวกระเด็นไปไกลหลายฟุต ด้วยความโกรธแค้นที่ถูกหยามหมิ่น เต่าทองจึงบินไปยังรังของนกอินทรีและกลิ้งไข่ตกลงมาจากรังไม่เหลือแม้แต่ฟองเดียว เมื่อนกอินทรีรู้เข้า ก็โศกเศร้าและเกรี้ยวโกรธหาใดปาน แต่มันไม่รู้ว่าเป็นฝีมืออันโหดเหี้ยมของผู้ใด ปีต่อมานกอินทรีสร้างรังเหนือขึ้นไปบนหน้าผาชัน แต่เจ้าเต่าทองก็ยังตามหาจนพบ และทำลายไข่ทั้งหมดลง ด้วยความสิ้นหวัง คราวนี้นกอินทรีจึงไปทูลอ้อนวอนจอมเทพจูปิเตอร์ เพื่อประทานอนุญาตให้มันวางไข่บนเพลาของพระองค์ จะได้ไม่มีใครกล้ามาทำอันตรายไข่ได้อีก แต่แล้วเจ้าเต่าทองก็บินวนมาหึ่งๆอยู่รอบเศียรของเทพจูปิเตอร์ พระองค์ผุดลุกขึ้นไปไล่มัน และแล้วไข่ทั้งหมดก็กลิ้งลงมาจากเพลาของพระองค์ แล้วเจ้าเต่าทองก็ทูลแถลงเหตุผลที่มันทำเช่นนี้ เทพจูปิเตอร์จำต้องยอมรับการกระทำอันเที่ยงธรรมของมัน และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ว่ากันว่าเมื่ออินทรีวางไข่ในรังช่วงฤดูใบไม้ผลิ เต่าทองก็ยังต้องจำศีลหลับใหลอยู่ใต้พื้นดินตามบัญชาของเทพจูปิเตอร์ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม้กระทั่งผู้อ่อนแอที่สุด ยังอาจหาทางแก้แค้นการกระทำที่ไม่ถูกต้องได้ พุทธภาษิต นะตังชิตัง สาธุ ชิตัง ยังชิตัง อวชิยติ ความชนะใดที่ชนะแล้ว กลับแพ้ได้ ความชนะนั้นไม่ดี